บนโลกของเรามีบางประเทศที่หนาวจนทะเลกลายเป็นน้ำแข็ง ลมหายใจกลายเป็นไอ และชีวิตต้องต่อสู้กับอุณหภูมิติดลบสุดขั้ว นี่คือ 10 ประเทศที่หนาวที่สุดในโลก กรีนแลนด์เป็นดินแดนปกครองตนเองของประเทศเดนมาร์ก ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ และเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลกกว่า 80% ของพื้นที่กรีนแลนด์ถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งหนาทึบ ทำให้อุณหภูมิในฤดูหนาวลดต่ำลงอย่างรุนแรง โดยเฉพาะในพื้นที่ภายในเกาะที่อุณหภูมิสามารถลดต่ำลงถึง-66 องศา กรีนแลนด์มีภูมิประเทศที่หลากหลาย ประกอบด้วยภูเขาน้ำแข็ง ทะเลน้ำแข็ง และฟยอร์ดลึก นอกจากนี้ยังเป็นบ้านของชนพื้นเมืองอินูอิตที่อาศัยอยู่กว่าพันปี ชีวิตในกรีนแลนด์ต้องเผชิญกับความหนาวเหน็บและความมืดมิดในช่วงฤดูหนาวที่ยาวนาน โดยมีปรากฏการณ์ Polar Night ที่พระอาทิตย์ไม่ขึ้นเลยนานหลายเดือน ในขณะที่ฤดูร้อนจะมีปรากฏการณ์ Midnight Sun ที่พระอาทิตย์ไม่ตกดิน ทำให้มีแสงสว่างตลอด 24 ชั่วโมง ชาวกรีนแลนด์ใช้ชีวิตอย่างใกล้ชิดกับธรรมชาติ พึ่งพาการตกปลาและการล่าสัตว์ทะเล เพื่อดำรงชีวิต และใช้เทคนิคดั้งเดิมในการสร้างที่อยู่อาศัย เพื่อป้องกันความหนาวจัด แม้จะมีสภาพอากาศที่ท้าทาย กรีนแลนด์ยังเป็นพื้นที่ที่มีความงดงามทางธรรมชาติไม่เหมือนใคร ทั้งภูเขาน้ำแข็งขนาดมหึมา ธารน้ำแข็งที่ไหลลงทะเล และสัตว์ป่าหายากอย่างหมีขั้วโลก กรีนแลนด์ยังเป็นสัญลักษณ์ของความยืดหยุ่น และความสมบูรณ์ของธรรมชาติในพื้นที่ขั้วโลกเหนือ ที่ซึ่งมนุษย์และธรรมชาติสามารถดำรงอยู่ร่วมกันได้อย่างน่าทึ่ง เลปแลนด์คือภูมิภาคตอนเหนือของประเทศสวีเดน ซึ่งเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยธรรมชาติอันงดงาม และความหนาวเย็นสุดขั้ว ตั้งอยู่เหนือเส้นอาร์กติกเซอร์เคิล ทำให้มีฤดูหนาวที่ยาวนานและหนาวจัด อุณหภูมิในช่วงฤดูหนาวสามารถลดต่ำลงไปถึง-50 องศาเซลเซียส บริเวณนี้ยังมีปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่าสนใจ เช่น Polar Night คือคืนขั้วโลก ซึ่งพระอาทิตย์จะไม่ขึ้นเลยเป็นเวลาหลายสัปดาห์ ส่งผลให้พื้นที่นี้มืดมิดตลอดช่วงฤดูหนาว และในฤดูร้อนก็มี Midnight Sun หรือดวงอาทิตย์เที่ยงคืน ที่พระอาทิตย์ไม่ตก ทำให้มีแสงสว่างตลอด 24 ชั่วโมง แลปแลนด์เป็นบ้านของชนเผ่าซามิ ซึ่งมีชนเผ่าพื้นเมืองที่มีวัฒนธรรมและภาษาที่เป็นเอกลักษณ์ ชาวซามิส่วนใหญ่ยังคงดำรงวิถีชีวิตดั้งเดิม เช่น การเลี้ยงกวางเรนเดียร์ และการทำหัตถกรรมด้วยมือ พื้นที่นี้ยังมีสัตว์ป่าหายาก เช่น หมีขั้วโลก กวางเรนเดียร์ และนกนานาชนิด นักท่องเที่ยวที่มาเยือนแลปแลนด์จะได้สัมผัสกับความงามของธรรมชาติที่ถูกปกคลุมด้วยหิมะและน้ำแข็ง รวมถึงมีโอกาสชมแสงเหนือที่ส่องสว่างบนท้องฟ้าในคืนฤดูหนาว แลปแลนด์จึงเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าหลงใหลสำหรับผู้ที่รักการผจญภัยและต้องการสัมผัสกับความหนาวเย็นสุดขั้ว พร้อมวัฒนธรรมที่น่าสนใจอย่างแท้จริง ไอซ์แลนด์เป็นประเทศที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ มีภูมิอากาศแบบแอตแลนติกใต้ขั้วโลก ซึ่งทำให้อุณหภูมิไม่ต่ำจนเกินไป เมื่อเทียบกับประเทศอื่นที่อยู่ใกล้ขั้วโลกเหนือ แม้จะมีชื่อว่าไอซ์แลนด์ แต่ภูมิประเทศส่วนใหญ่ประกอบด้วยภูเขาไฟ ธารน้ำแข็ง และทุ่งลาวาที่กว้างใหญ่ในฤดูร้อน ไอซ์แลนด์มีฤดูหนาวที่ยาวนานและหนาวเย็น อุณหภูมิเฉลี่ยในฤดูหนาวอยู่ระหว่าง -10 ถึง -30 องศาเซลเซียส แต่ในบางพื้นที่อาจหนาวจัดกว่านั้น เนื่องจากมีลมแรงและพายุหิมะเป็นประจำ ชาวไอซ์แลนด์ปรับตัวกับสภาพอากาศได้ดี โดยใช้ระบบทำความร้อนใต้พื้น และมีการออกแบบบ้านที่สามารถต้านทานลมหนาวได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากความหนาวเย็น ไอซ์แลนด์ยังมีธรรมชาติที่งดงามและหลากหลาย ตั้งแต่ภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่น น้ำตกที่สวยงาม ไปจนถึงแหล่งน้ำพุร้อน และบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติที่มีชื่อเสียง เช่น บลูลากูน ที่เป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวทั่วโลกในฤดูหนาว ไอร์แลนด์ยังเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับการชมแสงเหนือ หรือออโรราโบเรียลิส ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ส่องสว่างบนท้องฟ้าด้วยสีสันที่น่าทึ่ง ไอซ์แลนด์จึงเป็นประเทศที่ผสมผสานระหว่างความหนาวเย็นสุดขั้วและความงดงามของธรรมชาติที่ไม่เหมือนใคร เป็นจุดหมายปลายทางสำหรับผู้ที่รักการผจญภัย และต้องการสัมผัสความมหัศจรรย์ของโลกเหนือขั้วโลกอย่างแท้จริง ฟินแลนด์เป็นประเทศที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นดินแดนบ้านเกิดของซานตาคลอส โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตเลปแลนด์ที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือสุดของประเทศ ที่นี่มีภูมิอากาศหนาวเย็นจัดในฤดูหนาว โดยอุณหภูมิเฉลี่ยสามารถลดต่ำลงถึง-30 องศาเซลเซียส และบางครั้งต่ำกว่านั้น ดินแดนแลปแลนด์ถูกปกคลุมด้วยหิมะขาวโพลนหลายเดือนในแต่ละปี ทำให้เป็นสถานที่ที่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับนิทานและตำนานของซานตาคลอส ผู้คนในพื้นที่นี้ยังคงรักษาวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวแลปแลนด์ และมีการเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสุข สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในเลปแลนด์ ได้แก่ หมู่บ้านซานตาคลอสที่เมืองโรวานิเมีย หมู่บ้านซานตาคลอสที่เมืองโรวาเนียมิ ซึ่งเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมาเยี่ยมชม เพื่อสัมผัสบรรยากาศแห่งความมหัศจรรย์ในช่วงเทศกาลแห่งนี้ ที่นี่คุณสามารถพบกับซานตาคลอสจริงๆ และส่งจดหมายถึงซานตาคลอสได้ นอกจากนี้แลปแลนด์ยังมีธรรมชาติที่สวยงามตระการตา เช่น ป่าสนที่ปกคลุมด้วยหิมะ ทะเลสาบน้ำแข็ง และปรากฏการณ์แสงเหนือที่ส่องสว่างบนท้องฟ้าในฤดูหนาว ทำให้ดินแดนแห่งนี้เป็นจุดหมายปลายทางในฝันของนักท่องเที่ยว ที่ชื่นชอบความสงบและบรรยากาศของเทศกาลคริสต์มาส ฟินแลนด์จึงไม่เพียงแต่เป็นบ้านเกิดของซานตาคลอสเท่านั้น แต่ยังเป็นดินแดนที่เติมเต็มจินตนาการและความสุขให้กับทุกคนที่ได้มาเยือน คาซัคสถานเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในเอเชียกลาง มีภูมิประเทศกว้างใหญ่และหลากหลาย ตั้งแต่ทะเลทรายสเตปป์ไปจนถึงภูเขาสูง อากาศที่มีความแห้งและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในฤดูหนาว ที่อุณหภูมิสามารถลดต่ำลงอย่างรุนแรงถึง-50 องศาเซลเซียส ในบางพื้นที่ ภูมิภาคตอนเหนือและตะวันออกเฉียงเหนือของคาซัคสถาน เป็นบริเวณที่หนาวจัดที่สุด เนื่องจากอยู่ใกล้กับไซบีเรียและภูเขาอัลไต ชาวคาซัคในพื้นที่นี้ใช้ชีวิตแบบผสมผสานระหว่างวิถีชีวิตดั้งเดิม และการปรับตัวกับสภาพอากาศที่โหดร้าย พวกเขาเลี้ยงปศุสัตว์เช่น ม้า แพะ และวัวจามรี ซึ่งสามารถทนทานต่อความหนาวเย็นได้ บ้านเรือนส่วนใหญ่สร้างด้วยวัสดุที่มีความอบอุ่นสูง เพื่อป้องกันความหนาวจัดในฤดูหนาว อาหารหลักของคนที่นี่เน้นเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์นม เพราะสภาพภูมิอากาศไม่เอื้อให้ปลูกพืชได้ง่าย นอกจากนี้คาซัคสถาน ยังมีทิวทัศน์ธรรมชาติที่งดงาม ทั้งทะเลสาบสีฟ้าใส ภูเขาหิมะ และทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ ที่นี่จึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความเงียบสงบและความท้าทายของสภาพอากาศสุดขั้ว แม้จะเป็นประเทศที่เผชิญกับความหนาวเย็นอย่างหนัก แต่คาซัคสถานก็แสดงให้เห็นถึงการปรับตัว และความแข็งแกร่งของผู้คนที่สามารถดำรงชีวิตได้อย่างสมดุลกับธรรมชาติที่โหดร้ายแห่งนี้ สวาลบาร์ด คือหมู่เกาะที่ตั้งอยู่กลางมหาสมุทรอาร์กติกใต้การปกครองของประเทศนอร์เวย์ แต่มีลักษณะภูมิประเทศและสภาพอากาศที่แตกต่างจากนอร์เวย์แผ่นดินใหญ่ หมู่เกาะแห่งนี้ตั้งอยู่เหนือเส้นอาร์กติกเซอร์เคิลจึงมีฤดูหนาวที่ยาวนาน และอุณหภูมิต่ำอย่างรุนแรง อุณหภูมิในฤดูหนาวสามารถลดต่ำลงได้ถึง-40 องศาเซลเซียส และบางครั้งต่ำกว่านั้น นอกจากนี้ สวาลบาร์ดยังมีปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่าสนใจอย่าง Polar Night หรือคืนขั้วโลก ซึ่งพระอาทิตย์จะไม่ขึ้นเลยเป็นเวลาหลายเดือน ตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ และในฤดูร้อนก็จะมีปรากฏการณ์ Midnight Sun ที่พระอาทิตย์ไม่ตก ทำให้มีแสงสว่างตลอด 24 ชั่วโมง ชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่เป็นนักวิทยาศาสตร์ และคนงานเหมืองถ่านหิน โดยมีประชากรเพียงไม่กี่พันคน สวาลบาร์ดยังเป็นบ้านของสัตว์ป่าหายากอย่างหมีขั้วโลก กวางเรนเดียร์ และนกทะเลนานาชนิด เพื่อความปลอดภัย ผู้คนและนักท่องเที่ยวจะต้องเตรียมพร้อมและระมัดระวังอย่างมาก เมื่อออกไปสำรวจธรรมชาติที่นี่ ความงดงามของภูมิทัศน์ที่ปกคลุมด้วยหิมะและน้ำแข็ง ทะเลแช่แข็ง รวมถึงแสงเหนือที่ปรากฏให้ชมในฤดูหนาว ทำให้สวาลบาร์ดเป็นจุดหมายปลายทางของนักผจญภัย และนักธรรมชาติวิทยาจากทั่วโลก ที่นี่ไม่เพียงเป็นพื้นที่ที่หนาวจัด แต่ยังแสดงถึงความยืดหยุ่นของชีวิต และความลึกลับของโลกอาร์กติกได้อย่างชัดเจน ภูมิภาคตอนเหนือของประเทศมองโกเลีย เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่หนาวที่สุดในโลก ด้วยภูมิประเทศที่เป็นที่ราบสูงกว้างใหญ่ ไม่มีทางออกสู่ทะเล และล้อมรอบด้วยภูเขา ในช่วงฤดูหนาวอย่างรุนแรง อุณหภูมิเฉลี่ยในฤดูหนาวมักอยู่ระหว่าง-30 ถึง-40 องศาเซลเซียส และในบางปี อาจลดต่ำลงไปถึง-50 องศาเซลเซียส ความหนาวในพื้นที่นี้ไม่ได้เป็นเพียงตัวเลข แต่ส่งผลต่อชีวิตประจำวันของผู้คนอย่างแท้จริง ชาวมองโกเลียที่นี่ยังคงใช้วิถีชีวิตแบบเร่ร่อน และพึ่งพาปศุสัตว์เช่น แพะ แกะ วัวจามรี และม้า ซึ่งต้องปรับตัวให้อยู่รอดในอากาศที่โหดร้าย กระโจมเกอ เป็นบ้านแบบดั้งเดิมของชาวมองโกล เป็นศูนย์กลางของครอบครัวที่ให้ความอบอุ่นจากเตาไฟกลางกระโจม น้ำแข็งถูกดักมาใช้ละลายเป็นน้ำดื่ม และอาหารส่วนใหญ่เน้นเนื้อสัตว์และนม เนื่องจากไม่สามารถปลูกพืชผักได้ในฤดูหนาว ชีวิตในพื้นที่หนาวเย็นนี้ยังคงแฝงไปด้วยวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดกันมานับพันปี แม้จะต้องเผชิญกับความหนาวเหน็บที่ยากจะจินตนาการได้ แต่ภูมิภาคตอนเหนือของมองโกเลียก็ยังคงรักษาวิถีชีวิต เอกลักษณ์ และความกลมกลืนกับธรรมชาติไว้ได้อย่างน่าทึ่ง ที่นี่ไม่เพียงเป็นดินแดนแห่งความหนาวเย็น แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความอดทน และความแข็งแกร่งของมนุษย์ที่สามารถอยู่ร่วมกับธรรมชาติที่ท้าทายได้อย่างสมดุล อลาสก้า รัฐที่อยู่ทางตอนเหนือสุดของสหรัฐอเมริกา เป็นดินแดนแห่งขั้วโลกที่เต็มไปด้วยความลึกลับ ความงดงาม และความหนาวเหน็บสุดขั้ว ที่นี่คือหนึ่งในภูมิภาคที่มีอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำที่สุดในโลก โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาว อุณหภูมิในบางพื้นที่สามารถลดต่ำลงไปถึง-50 องศาเซลเซียส และเคยมีการบันทึกสถิติอุณหภูมิต่ำสุดที่-62.2 องศาเซลเซียส ที่เมืองโปรสเปกต์ครีกในปีค.ศ. 1971 ด้วยขนาดพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดในบรรดารัฐทั้งหมดของอเมริกา อลาสก้ามีภูมิประเทศที่หลากหลาย ตั้งแต่ภูเขาหิมะ ป่าไม้หนาทึบ ธารน้ำแข็ง ไปจนถึงชายฝั่งอาร์กติกที่ปกคลุมด้วยน้ำแข็งตลอดทั้งปี เมืองใหญ่แม้จะพัฒนาแล้ว แต่ก็ยังคงต้องเผชิญกับอุณหภูมิติดลบในช่วงฤดูหนาวยาวนานหลายเดือน